เจอกันอีกแล้วครับกับคนคลั่งบอลประจำวันเสาร์ที่ 1 มีนาคมครับสำหรับเมื่อวานครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ3คู่ที่ให้ไปครับกินเต็ม2คู่ครับเสียเต็มไป1คู่ครับเมื่อวานครับคู่แรกครับไอทันแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับโบคุมคู่นี้ให้รองโบคุมที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับเสมอกันไป1-1ครับเล่นบอลรองครับอร่อยครับกินไปเต็มๆครับ คู่ที่2ครับให้ต่อเบอร์ลี่ครับเจอกับซันเดอร์แลนด์ครับเล่นในบ้านครับครองเกมเยอะกว่าครับครองบอลเยอะกว่าครับบุกเยอะกว่าโอกาสเยอะกว่าแต่สุดท้ายยิงอะไรไม่ได้เลยครับสำหรับเบอร์ลี่เมื่อคืนครับยิงนกตกปลาไปครับจบ 0-0 ครับเสียไปเต็มๆครับสำหรับเบอร์ลี่เมื่อวานครับ คู่ที่3ครับโอลิมปิกมาร์เซยเจอกับมงโปลิเยคู่นี้ให้รองมงโปลิเยที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับเสมอกันไป1-1ครับกินไปเต็มๆครับสำหรับเมื่อวานครับคู่นี้ครับกินเต็ม2คู่ครับเสียเต็ม1คู่ครับอย่างที่บอกครับวันนี้ครับเรามาลุยกันใหม่ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลวันนี้ครับผมมีอะไรดีๆมาแนะนำทุกคนครับ
ufa 168 VIP เว็บไซต์ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มั่นคงปลอดภัยด้วยระบบฝากถอนอัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมง มีครบทั้งฟุตบอล และคาสิโนจากทุกค่ายดัง SA Game Sexy Baccarat รวมไปถึงสล็อต และเกมอื่น ๆ อีกมากมาย พร้อมกับกิจกรรมร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลทุกสัปดาห์ เดิมพันเริ่มต้นเพียง 10 บาท เล่นง่ายผ่านมือถือทุกระบบ ufa 168 VIP สมัครเลย
สำหรับคู่แรกของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างไฟบวกพบกับเฮธาเบอร์ลินครับเป็นการเจอกันในฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลา 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับไฟบวกเจ้าบ้านครับอันดับ 4 ของตารางคะแนนครับ25 นัดที่ผ่านมามี 46 คะแนนครับสำหรับเฮธาเบอร์ลินครับอันดับ 16 ของตารางคะแนนครับ25 นัดที่ผ่านมามี 21 คะแนนครับนัดที่ผ่านมาของไฟบวกพวกเขาบุกไปเสมอกับไมล์1-1ครับสำหรับเฮธาเบอร์ลินนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะ AK07 ไป5-1ครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดครับที่บ้านของเฮธาเบอร์ลินครับเสมอกันไป2-2ครับกินกันไม่ลงครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นไฟบวกเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูกครับสำหรับไฟบวกเจ้าบ้านตอนนี้ครับ ยังมีลุ้นครับมี อันดับอยู่ในพื้นที่ครับที่จะไปเตะแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับคือติด1ใน4ครับต้องการเหลือเกินครับติด1ใน4เพื่อไปเตะแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับพวกเขาตอนนี้กำลังลุ้นไปเตะบอลยุโรปครับต่างจากทีมเยือนวันนี้ครับลุ้นหนีตกชั้นครับเป้าหมายของทั้ง2ทีมครับต่างกันชัดเจนครับวันนี้ครับยังไงก็ต้องอยู่ฝ่ายบวกเจ้าบ้านครับผมมองครับดูดีกว่าครับเล่นในบ้านค่อนข้างจะดุดันครับเสียประตูค่อนข้างจะน้อยครับถึงแม้จะเป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยครับแต่เกมรับของพวกเขาครับฝ่ายบวกถือว่าเชื่อใจได้ครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับฝ่ายบวกไม่แพ้ในบ้านแน่นอนครับขึ้นอยู่ที่พวกเขาแล้วจริงๆครับจะเจาะเกมรับของเฮธาเบอร์ลินเข้าหรือเปล่าครับจะยิงได้หรือเปล่าครับเท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้คู่แรกครับยืนพื้นไปเลยครับต่อฝ่ายบวกเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่2ของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างโวบวกพบกับ เอาบวกครับสำหรับคู่นี้ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเตะกันเวลา 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับโวบวกอันดับ 7 ของตารางคะแนนครับ 25 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 38 คะแนนครับสำหรับเอาบวกครับ อันดับ 12 ของตารางคะแนนครับ 25 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 28 คะแนนครับ นัดที่ผ่านมาของโวบวกพวกเขาบุกไปชนะสตุตการ์ดได้ 1-0 ครับสำหรับเอาบวกนัดที่ผ่านมา พวกเขาชนะเซนเกาเลนไป 4-2 ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของเอาบวกครับเป็นเอาบวกที่ชนะโวบวกไป 1-0 ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นโวบวกเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูกครับสำหรับคู่นี้ครับฟอร์มช่วงหลังถือว่ากระท่อนกระแท่นด้วยกันทั้งคู่ไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับเป็นทีมกลางๆของตารางคะแนนครับแต่โวบวกเจ้าบ้านครับตอนนี้ยังพอมีลุ้นครับ พอจะทำคะแนนครับเพื่อไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าได้อยู่ครับสำหรับเอาบวกฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าจบของพวกเขาจริงๆครับจบเส้นทางของพวกเขาจริงๆครับไม่ต้องลุ้นหนีตกชั้นครับไม่มีอันดับในฟุตบอลยุโรปให้พวกเขาครับเป็นทีมที่ต้องบอกว่าเล่นให้มันจบโปรแกรมไปแค่นั้นเองครับไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วครับสำหรับเอาบวกผมมองครับคู่นี้ครับแรงจูงใจของวบวกเจ้าบ้านครับมีเยอะกว่าครับพวกเขาต้องการ3คะแนนนะเพื่อพื้นที่ฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองครับวบวกเล่นในบ้านมักจะทำผลงานได้ดีครับเจอกับทีมระดับเดียวกันหรือทีมที่เกรดต่ำกว่าครับพวกเขามักจะ เล่นงานคู่แข่งได้ตลอดครับสำหรับคู่นี้ครับยืนพื้นไปเลยครับต่อวบบวกเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับถ้าวันนี้พวกเขาใช้โอกาสไม่เปลืองยังไงก็3คะแนนครับสำหรับคู่นี้ซื้อใจเกมรุกของวบบวกครับต่อวบบวกที่ราคาครึ่งควบลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่3ของวันนี้ครับคู่สุดท้ายของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่าง อาร์เซนอลพบกับลีดยูไนเต็ดครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลา3ทุ่มตรงครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอาร์เซนอลจ่าฝูงของตารางคะแนนครับ28 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี69คะแนนครับสำหรับลีดยูไนเต็ดครับอันดับ14ของตารางคะแนนครับ27 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี26คะแนนครับสำหรับอาร์เซนอลครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านถล่มคริสตัลพาเลซไป4-1ครับสำหรับลีดยูไนเต็ดครับนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาบุกไปชนะวูฟแฮมตันได้4-2ครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของลีดครับเป็นอาร์เซนอลที่บุกไปชนะได้1-0ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกครึ่งครับเจ้าบ้านวันนี้ครับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับต่อลูกครึ่งครับต่อค่อนข้างจะโหดครับสำหรับวันนี้ราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกคู่นี้โฟกัสไปที่ราคาสกอร์สูงครับคู่นี้ผมบอกเลยครับ ช่วงหลังทั้ง2ทีมครับยิงคู่แข่งได้เยอะจริงๆครับนัดนี้ครับบอกเลยครับถ้าจะสกอร์สูงไม่แปลกครับผมโคตรมั่นใจเลยครับคู่นี้ครับจะจบลงเท่าไหร่ผมไม่รู้ครับแต่มั่นใจจริงๆครับ3ลูกมีแน่นอนครับจากคู่นี้ครึ่งแรกครับถ้ามีทีมใดทีมหนึ่งครับยิงได้ก่อนสัก1ประตูหรือ2ประตูผมมองยังไงก็มีสิทธิ์กินเต็มครับสำหรับสกอร์สูงวันนี้คู่นี้ไม่มีทางต่ำครับคู่นี้สูงสุดใจครับโดยธรรมชาติของทั้ง2ทีมครับอาร์เซนอลเจ้าบ้านชอบเล่นเกมรุกอยู่แล้วครับฤดูกาลนี้ยิงประตูได้ค่อนข้างเป็นกอบเป็นกำครับสำหรับลีดพวกเขามีเกม counter attack มีเกมสวนกลับที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพพร้อมจะยิงประตูคู่แข่งได้ตลอดเวลาเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้ ต้องบอกว่าถ้าใช้โอกาสไม่เปลืองวันนี้ครับโอกาสที่จะถล่มทลายครับประตูวันนี้เกิดขึ้นสูงครับสำหรับคู่นี้ผมชอบไปที่ราคาสกอร์สูงครับเห็นราคาก็โอ้โหอยากไปจริงๆครับสกอร์สูงคู่อาร์เซนอลกับลีดครับคู่นี้คู่ที่3ยืนพื้นไปเลยครับราคาสกอร์สูง3ลูกครับ โอเคครับสำหรับวันนี้3คู่เน้นๆจัดไปหนักๆได้เลยครับฟุตบอลค่อนข้างจะมีเยอะครับแต่วันนี้ผมจัดมาให้ทุกคนครับ3คู่เน้นๆครับคู่แรกครับไฟบวกเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินคู่นี้ให้ต่อไฟบวกเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับคู่ที่2ครับโบบวกเจอกับเอาบวกคู่นี้ให้ต่อโบบวกเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่3ครับอาร์เซนอลเจอกับลีดยูไนเต็ดคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกครับสำหรับวันนี้ครับก่อนจากกันครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe ครับกดติดตามกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับคนคลั่งบอล